โอเค โอเค พี่ฟังยังกลัว อืม จริงๆอาจารย์ดุนะ แต่วันนี้อาจารย์ใจดี งั้นจัดเต็มไป หมายถึงอะไรอะพี่ดน ทำความเข้าใจกันสักหน่อย โอเค บางทีเขามีที่แปล อ๋อ สวยจังเลยใจผมละลายขอบคุณค่ะ ไม่กลับไปบอกอไม่ไปนะพี่ เพราะหมดสัญญาก็เลยมา ทางคิตตี้เขามาจ้างก็เลยมาทำกับคิตตี้ไลฟ์ สาขาอะไรเหรอครับ เรียนนิเทศค่ะ ก็น้องอยากได้อะไรก็ขอไปไง ไม่ให้ไม่เป็นไร
มึง
ก็มันไม่ถึงตามที่บอกอะ
ได้ยินได้ยิน
จ้างสองเดือน ก็ว่าคุ้นๆเหมือนเคยเจอน้องที่บอกออ๋อ
อีจี้อีจี้อีจี้เก่ง
ขอบคุณครับพี่สุทิศ
อีจี้เปิงทำงานก็ไอ้ได้กูว่าอีจี้เปิง
เดนนิส ขอของขวัญหน่อย ขอหนึ่งหมื่นหกพันเพชร ผมเล่นสองแอปไง อ๋อ เล่นสองแอปเลยเหรอ ไม่เป็นไรครับ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มือสรุปใครเป็น สรุปใครเป็น
ฮะ
สรุปใครเป็น
อีจี้เป็นเลขามึงกูเป็นเลขาไม่ได้
เนื้อเราอะ
เดี๋ยวเขาว่าเนี่ย
ตะวัน เป็นไร
เอาอีตี้กาเป็ดกูด้วยกูอ่ะกูขออยู่ไฟสวัสดิการ
ใช่ค่ะ ใช่จ้ะแต่ซ่อนไอดีไว้ห้าแอป
แจก
โอ้ ขยันจังเลยเนี่ย ผมก็มี Thank you Thank you so much เดนิส เม เมพงนี่เหรออ่านว่าอย่างงี้อันนี้สามสามเก้า สามเก้าเก้าหมายถึงอะไรพี่
พักพัก
หมายถึงอะไรอันนี้สามเก้าเก้า
อย่าหาทำอีดอก
ที่เขาส่งนี่แหละ อ๋อ ยินดีต้อนรับ
เออไอ้ดีม นะ
Nice to meet you Nice to meet you Nice to meet you
พี่พี่เบย์ก็ เออนี่เออเออได้สบายจน เลิศเลิศ
คุณมีความสุขได้แล้วครับ โอเค thank you so much วีเจใหม่มาแรงแหมพี่ ตอนวิวมาไลฟ์สามวันแรกอะวิวได้เพชรวันละหมื่นหมื่นหมดเลย แต่แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยถึงละเพราะไม่ค่อยมีใครมาเปย์
เอาละเฮ้ยอย่างนี้นะ
สัญญาคิตตี้กี่เดือนสองเดือน ไลฟ์ สิบวันยี่สิบชั่วโมง ทำยอดของขวัญขั้นต่ำสี่หมื่น แล้วแต่บางช่วงใช่แล้วใช่แล้วไม่มีคนเปย์ไม่มี
กูกูกู มึง ได้ได้เลยเพื่อนสวัสดิการ เดี๋ยวยับมูเราเนี่ยสวัสดิการมาเลย
เออ น้องต้องอ้อนเก่งๆอืมอ้อนไม่เก่งอะทำไงดีอ้อนไม่เก่ง เป็นคนเนี่ยอ้อนคนไม่เก่งมาก ถ้าเขารักเขาหลงเขาก็ให้โอ้โห สงสัยต้องพกน้ำมันพรายมาไลฟ์ด้วย เดี๋ยววันหลังจะเอาน้ำมันพรายมาทาแล้วก็ไลฟ์ เธอน่ารัก thank you so much พกเป็นโอ่ง ดีดใส่เลยใช่ ดีดใส่เลย หัดตาย
มึง ทีมทีมเฮาไม่ใช่ดาราอีดอก
เป็นไร พีอาคืออะไร
อีดอกนะ
อีควายให้กูมายืนที่บูธ มึงดูหุ่น อีควาย อืม ทุกคนคะ เดี๋ยวจะไปก่อนแล้วนะทุก คน แบตจะหมดแล้ว แบตจะหมดแล้วแบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวไว้มาเจอกันวันอื่น แต่วันนี้ไม่น่าจะไลฟ์ละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย